น้ำมันไม่ไอนะครับ น้ำมันไม่ไอ นะครับคันนี้ น้ำมันไม่ไอ น้ำไม่ดันควันไม่ดำ พร้อมใช้งาน สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนออีกแล้วนะครับคันนี้ครับผมเป็น Isuzu D-Max รุ่นไฟตาข้าวหลามตัดนะคันนี้ราคาแสนกว่าบาทนะครับแสนไม่ถึง200,000รถสวยสภาพดีๆนะครับคันนี้รถสวยเครื่องดีด้วยนะครับราคาไม่แพงนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง สวยโดนใจใครหรือเปล่า ติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนี่นะครับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับเป็นรุ่นไฟตาข้าวหลามตัดจดทะเบียนปี 2006 นะครับ รถสวยนะครับสีสวยมากๆเลยนะครับคันนี้ ไม่มีตำหนิด้วยนะครับนี่แล้วก็เครื่องดีเกดีส้มแบ้การันตีรับประกันเลย เป็น Isuzu D-Max รุ่น SLX นะครับคันนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะพี่น้องเอ๋ยป้ายทะเบียนบอยไม้งองู 401 จังหวัดบึงกาฬแต่รถจอดอยู่ที่อุดรธานี เบอร์โทร 0800137208 นะครับใครสนใจโทรเข้ามาหาส้มแบ้ก่อนเลยนะครับ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไฟตาเดิมนะครับของเดิมจากโรงงานเลยนะครับนี่ไม่มีร่องรอยแตกร้าว มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับนี่พวกโลโก้พวกนี้ของเดิมเห็นเด่นชัดเลย รถสวยมากเลยครับคันนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับนี่ของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ใครที่อยากจะได้รถไปไว้ใช้งาน เปิดราคาอยู่ที่ 185,000 บาท 185,000 บาทต่อรองได้นะครับ 185,000 บาทต่อรองได้เด้อใครมีเงินเท่าไหร่โทรเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้ รถจอดอยู่ที่อุดรธานี นะครับ ซุ้มล้อด้านหน้าโอเคสะอาดสะอ้านดีนะครับโช้คดีแหนบดีรถสวยนะครับนี่ล้อเป็นล้อเดิมนะครับนี่ยางดีสี่เส้นเลยนะครับนี่ยางสวยๆเลย วิ่งกันได้อยู่นะครับ กระจกหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับนี่รถสวยๆเลย ภาษีก็ปี 68 นะครับนี่นะครับ ปี 68ติดฟิล์มมาให้ใหม่นะครับ เราติดฟิล์มมาให้ใหม่ รถสวยด้วยนะครับนี่ นะครับ ใส่คิ้วกันสาดมาด้วยนะครับนี่หลังคาสวยงามนะครับ สีไม่มีตำหนิเลยแหละนะครับ ประตูก็ไม่ช้ำนะครับนี่ประตูสวยๆเลยนะครับ โคตรสวยเลยคันนี้ 185,000 บาท กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะด้านในสวยงามหรูหราอลังการนะครับนี่ นะครับ ด้านในแคปก็โอเคกว้างขวางดีนะครับนี่ สวยนะครับ นี่เบาะหุ้มมาลายดำแดงสวย นะครับเล่มพร้อมโอน 185,000 บาทเกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power แอร์เย็นเกียร์พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับนี่ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมดทุกจุดเลยนะครับ โคตรสวยเลยไปดูเม็ดอาร์คกันหน่อย เม็ดอาร์คสวยๆเลยอยู่ครบทุกเม็ดเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่ 0800137208 นะครับใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่ประตูไม่ช้ำไม่เยอะไม่ย้อยปิดเบาๆสนิทนะครับนี่ 185,000 บาทเด้อพี่น้องเอ๋ย นะครับด้านหลังก็จะมี liner ให้นะครับนี่นะครับ ชัดทรงชัดสีสวยงามนะครับชัดสีสวยๆ ได้เดิมบางเลยล่ะคันนี้นะครับเดิมๆบางๆเลย ไฟท้ายก็โอเคนะครับสวยๆไม่มีร่องรอยแตกร้าวทั้งสองด้านนะครับ มีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับคันนี้ นะครับได้กันชนท้ายมาด้วย 2.5 DDI นะครับคันนี้เปิดฝาท้ายดูหน่อยชึบ โอเคครับ ฝาท้ายเปิดง่ายนะครับ ฝาท้ายก็ไม่ผุนะครับนี่สวยงามนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ตะเข็บพวกนี้อยู่ ร่องกระบะโอเคนะครับ ชึบ เอา ดูช่วงล่างกันหน่อย มียางอะไหล่หนึ่งเส้นนะครับพื้นกระบะโอเคสวยเลยนะครับนี่ โช้คดีแหนบดี นะครับ สวยครับช่วงล่างสวยเลย นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็โอเคครับสีไม่มีตำหนิเลยครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยขนแมวเด้อ 185,000 บาทนะครับโคตรสวยเลยล่ะ นะครับใครจะจัดไฟแนนซ์ก็มันได้ดาวสูงหน่อยเพราะว่าคันนี้มันจัดได้น้อยนะครับ ต้องดาวประมาณสัก 50,000 60,000 นะครับแต่งวดถูกแน่นอนถ้าจะจัดนะครับ ถ้าซื้อสดก็ราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ 185,000 บาท ประตูฝั่งทางด้านคนขับก็โอเคครับสวยงามไม่ช้ำเลย ในกระจกไฟฟ้าด้วย นะครับเบาะสวยงามนะครับ นะครับเพจตัวนี้อยู่ครบนะครับ สายคาดวงคาดเบลใช้ได้ ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ของ D-Max คันนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ 212,900 กิโล 212,900 กิโลนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสีก้าน power นะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดเกียร์ยังแน่นเลยพี่น้องนะเครื่องดีเกียร์ดีคันนี้การันตีเลยแหละ นะครับเบรกมือใช้ได้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ สตาร์ททีเดียวติดตื้มเลยพี่น้องเอ๋ยนะครับ ม่านวัดใช้ได้หมดนะครับ ม่านวัดใช้ได้หมด ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ แต่ดัง ที่ปัดน้ำฝนโอเคใช้ได้นะครับ แอร์ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น เครื่องเสียงใช้ได้แอร์เย็นนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่150,000เอ้ย185,000 บาทนะครับ185,000 บาทจดทะเบียนปี 2006 นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานรถจอดอยู่ที่ บ้านดุงอุดรธานี กระจกไฟฟ้าขึ้นง่ายลงง่ายสบายนะครับ นี่ หน้านี้ก็โอเคครับขึ้นง่ายลงง่ายสบาย นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงเนาะครับห้องเครื่องของ Isuzu D-Max คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ เทอร์โบนะครับคันนี้ความมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็แบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงนะครับเพจจากโรงงานอยู่ครบคานหน้าเดิมนะครับนี่นะครับคานหน้าเดิมๆเครื่องยนต์สวยนะครับคันนี้เครื่องดี นะครับ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับนี่ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานด้วยนะครับนี่พวกนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ นะครับ ไม่มีรอยน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มน้ำมันย้อยไม่มี นะครับ น้ำมันไม่ไอนะครับน้ำมันไม่ไอ นะครับคันนี้ น้ำมันไม่ไอ น้ำไม่ดันควันไม่ดำ พร้อมใช้งาน นะครับโคตรสวยคันนี้ นะครับใครที่อยากจะได้ Isuzu D-Max ไปไว้ใช้งานไฟตาข้าวหลามตัดรุ่นโกซีรีส์คันนี้นะครับ SLX คันนี้ 185,000 บาทเด้อ นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Isuzu D-Max คันนี้นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 185,000 บาท 185,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้ใครมีเงินเท่าไหร่โทรมาคุยกันก่อนรถจอดอยู่ที่อำเภอบ้านดุงอุดรธานีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือใครสนใจยี่ห้ออะไร อยากได้รถรุ่นไหนก็โทรมาได้ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับคลิปนี้สมแม่ขอลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ